กราบ แม่ชอ มะกอก แม่ดอก กิ๊กกุย
เดี๋ยวไอ้ดอกกึ่งกึ่งอยู่ที่ไหนเนี่ย
ดอกกิ๊กกุยไงมันคล้ายๆดอกกกดอกบงกฎอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
ถึงไหนแล้วนะ
กิ๊กกึ่ย
แม่ดอกกิ๊กกุย ดาวตลก สามขยุย
ตะโพนยังตกจังหวะให้มึงไม่ถูกเลย
มันยังไม่ลงคำ
ดาวตลกสามขยุยสุดหล่อ ท่านผู้ชมหน้าหลัง ตั้งใจรอ ไม่คิดแข่งข้อ คุดคู่ ต่างมา เกี่ยวกลม ชมกัน
ลิเก พญาสุวรรณคราช
ส่งเสียงส่ง โลกประกาศ อย่าได้ขยาดฟังอยู่ อ่ะร้องเลย
เฮ้ยเราสามคนเนี่ยน่าได้รางวัลจริงเหรอวะ
วันนี้ชื่นใจ ผมนั้นได้ประจักษ์ ท่านต่างน่ารัก อยู่นะ พรุ่งนี้9 โมงเช้า เรามาที่วัดกันนะ
ไป
แล้วก็มาขอบครูกันด้วยนะแม่จ๋า
อีอย่าร้องนี้ส่งไลน์บอกเถอะ ส่งไลน์ลงด้อมเลย วันนี้ชื่นใจ ได้ประจักษ์ แฟนคลับน่า รัก ไม่ดื้อรั้น ท่านต่างปราณี มีไมตรีทั้งนั้น
ลิเก รางวัลพญานาคราช
กราบมิตรรัก แฟนที่เคารพ9 โมง มาพบ กันทุกท่าน ให้ท่านสุขี มีเงินล้าน
ลิเก พญาสุวรรณคราช
ให้โลกสวย รวยทรัพย์ มั่นคง นะครับคบคัน ให้เป็นเศรษฐี มี ร้อยล้าน
ลิเกพญาสุวรรณนาคราช
กูว่าเอารางวัลไปคืนเถอะ
มึงจะย้ำอะไรเรื่องหนาเนี่ยเขารู้แล้วมึงได้รับรางวัลน่ะเอาแบบหลักการเนี่ยก่อนรู้
ก่อนลูก
เอาแบบจริงจังเลยนะ ให้ร่ำรวย เป็นร้อยล้านขอให้สุขสำราญนะพวกเรา เงินทองมากเกินมีเยอะกว่าเก่า ร่ำรวยพวกเรา รับรู้9 โมงเช้า มาพบกัน พรุ่งนี้ สำคัญ ครอบครั
เสียงปรบมือให้กับศิลปินทีมงานศรรามน้ำเพชรครับ
ว